ทะเบียนสมรสบ่มีบ่แค เพียงแค่สองเราเป็นคู่ฮักแท้ เพียงอ้ายดูแล เมียบ่ได้แต่งคนนี้มันคิดหลาย กลัวบ่มีความหมาย กลัวไร้ค่า เมียบ่ได้แต่งคนนี้มันเสียใจ อยู่กินบ่มีสินสอด แต่ยอมให้กอดเรื่อยมา ไปบ่ได้แล้วพี่น้องคะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
อุ้ย เอาซะเนาะพี่น้องคะ ถ้ามันได้ยินมิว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  อันหัวเขียวไหมพี่น้อง มันเป็นหนวกหูโสตประสาทอีหลีเด้อพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะพี่น้องคะ นั่งทบทวนอัน ไอ้หยังเกาะนี่เขาเอิ้นว่าอัน Prüfungstraining เนาะค่ะพี่น้องคะ นั่งทบทวนการเขียนจดหมายอยู่ วิไลเขียน เมื่อวานวิไลนั่งเขียน เขียน เขียน เขียนเพื่อให้มันจำให้ได้เนาะค่ะพี่น้อง เพื่อที่เฮาจำให้ได้ว่าจดหมายไม่เป็นทางการ แล้วก็จดหมายเป็นทางการเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บาดนี้ อันนั้น <laughs> วิไลแกงอันนั่นใส่ปลาแดก ญาติวิไลเลยมา <laughs> พี่น้องคะ บาดนี้ โตเดียวบ่พอว่าเด้พี่น้องค่ะ สองสามโตนี่ บาดนี้มันหัวเขียวพี่น้อง หัวเขียวนี่วิ่ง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 นี่มันหนวกหู วิไลเปิดประตูเปิดหน้าต่างออกไล่ออกไปหมดแล้ว ตีก็ตายไปสองสามตัวแล้ว ยังเหลือตัวหนึ่งคุ้มตีอยู่ เอาละค่ะพี่น้องค่ะ มาเข้าเรื่องนะคะเนาะ มื้อนี้วิไลก็สิเว้า เอาคลิปก่อนนะคะเนาะ เอาคลิปก่อนที่ เอาละค่ะพี่น้องค่ะ นั่นแหละค่ะ วิไลก็ขอเอาคลิปที่ผ่านมาเนาะค่ะ คลิปที่ผ่านมาแล้วก็วิไลก็คุยเนาะค่ะเนาะ มีน้องที่อยู่เดนมาร์กก็คุยนำกับน้องที่อยู่เดนมาร์กผู้หนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ เฮาก็ฮู้กันจากทางยูทูบแหละพี่น้องค่ะ น้องเขาก็เฮ็ดยูทูบคือกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ฮู้แล้วที่นี่ก็น้องเขาก็ว่า ในประเทศนั้นๆเนาะค่ะเนาะ แต่ละประเทศเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาง่ายๆคร่าวๆเนาะ แต่ละประเทศ แต่ละเมือง แต่ละสถานที่ หรือว่าแต่ละประเทศ บ้านเมืองแต่ละที่อาจจะคล้ายๆกัน หรืออาจจะไม่เหมือนกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่สำหรับวิไลเนาะค่ะเนาะ วิไลขอยกอันคร่าวๆมาก่อน <laughs> บ่ได้เอามาตีเด้นี่ <laughs> บ่ได้เอามาตีพี่น้องเด้นี่ เอามาตีแมงวันนะคะพี่น้องค่ะ เอานี้ไปก่อน มันมาจังค่อยพลิกมัน <laughs> มันหัวเขียวไหมพี่น้องคะ มันตบแล้วปึ๊ด ขี้แตกออกมานี่ แต่แม่งขี้ไก่ขางอยู่ในท้องมันเต็มนะพี่น้องคะ เอาละค่ะพี่น้องคะ คร่าวๆเนาะ คร่าวๆในที่ว่าแต่ละประเทศเนาะค่ะ แต่ละประเทศแต่ละสถานที่มันก็แตกต่างกันเนาะค่ะพี่น้องคะ คือว่า วิไลยกตัวอย่างสำหรับคนที่มาวีซ่าแต่งงานเนาะค่ะเนาะสำหรับคนที่ รู้จักฝรั่งบางคนโชคดี บางคนไม่โชคดี จังวิไลนี่อยู่ในระดับการที่ไม่โชคดีในเรื่องของการแต่งงานเนาะค่ะพี่น้องคะวิไลยังไม่ได้แต่งงาน วิไลก็เลยอยู่ในระดับเมียฝรั่งกำมะลอ <laughs> กำมะลออีหลีค่ะ ไม่มีใบทะเบียนตีตราเนาะค่ะเนาะไม่มีใบทะเบียนสมรส ไม่มีวีซ่าติดตามสามี มีวีซ่ามาท่องเที่ยวกับวีซ่ามาเรียนเนาะค่ะพี่น้องคะทำได้แค่2อย่าง แต่ถ้าสามารถที่จะทำได้เนาะค่ะพี่น้องคือวีซ่าเพื่อการทำงานเนาะค่ะเนาะตอนที่วิไลไปเรียนที่เกอเทอินสติทูตเนาะค่ะเกอเทอินสติทูตที่อันกรุงเทพนะคะพี่น้องคะอยู่ สาทรซอยหนึ่งนะสาทรซอยหนึ่ง <laughs> เอาเล่าซะพี่น้องคะเว้าไทยแล้วมันตกเล่าอยู่สาทรซอยหนึ่งนะคะพี่น้องคะนั่นคือ สถานที่ก็มันมีทั้งวีซ่าแต่งงานวีซ่ามาทำงานหนึ่งคนที่จะมาทำงานเขาก็ต้องไปเรียนให้ผ่านB1เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สามารถมาเฮ็ดงานหรือสามารถอยู่ที่ประเทศนั้นๆได้โดยที่ผ่านการเรียนตรงนั้นแล้วก็ไปทำวีซ่าสำหรับคนที่เขาตั้งใจมาเพื่อจะมาทำงานหรือ มีคน support อีกทีนึงแล้วก็มาทำงานได้โดยที่ยังไม่แต่งงานเนาะค่ะพี่น้องคะแล้ววิไลก็เคยบอกว่าวิไลก็เห็นสาวฟิลิปปินส์อยู่หม่องที่วิไลเฮ็ดงานนั่นเขาก็ไม่ได้ทำงานเขาโอ้ <laughs> ขอโทษค่ะเขาไม่ได้แต่งงานนะคะเนาะเขาไม่ได้แต่งงานแต่เขาสามารถอยู่ประเทศเยอรมันได้โดยการที่เขาทำงานเนาะค่ะพี่น้องคะหนึ่งเขามีโอกาสดีกว่าของวิไลอย่างโอ้ยว่าสิเว้าลาวมันก็อดบ่ได้สิไปเว้าไทย <laughs> หนึ่งนะคะเนาะ ในประเทศบ้านเฮามีบ่วิไลบ่ฮู้ที่เมืองไทยน่ะวิไลบ่ฮู้ว่ารัฐบาลของเยอรมันนั่นเขาไปเสาะหาบ่หาคนที่จะมาเฮ็ดงานตรงนี้แล้วก็ทางรัฐบาลเขาส่งให้เรียนในการเรียนนะคือเรียนประมาณ8เดือนหรือ9เดือนนี่แหละพอเรียนจบก็เอามาที่นี่แล้วก็มาทำงานที่นี่ทำสัญญาแล้วก็ทำงานที่นี่แล้วก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ประเทศนี้ได้โดยที่ไม่ต้องแต่งงานเนาะค่ะพี่น้องคะที่นี่ ของวิไลนั่นก็คือมาที่ได้มาเรียนเพราะว่าวิไลมาทุกครั้งทุกครั้งวิไลมา7ครั้งแล้วพี่น้องคะมาประเทศเยอรมัน7ครั้งในเวลา6 ปี6 ปีเนาะค่ะ6 ปีเที่ยวไปเที่ยวมา6 ปีแต่วิไลกับพ่อใหญ่ล่ะรู้จักกัน8 ปีเนาะค่ะเนาะเที่ยวไปเที่ยวมา6 ปีวิไลมา7เทื่อแล้วแล้วเทื่อที่ตอนเทื่อเท่าใดวะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปเบิ่งว่าจักเทื่อเท่าใดจำบ่ได้แล้วฮู้แต่ว่าป่านนี้ มากกว่า7ครั้งแล้วค่ะบาดนี้คือมาทุกเทื่อวิไลก็บ่ได้ให้เวลามันเสียเปล่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่แม่นว่าโตวิไลบ่แม่นว่าโตวิไลมาแบบบ่ได้เสียเปล่าพ่อใหญ่เนาะค่ะพ่อใหญ่เราบ่ให้เสียเปล่าถ้าบ่ได้ไปเที่ยวถ้าบ่ได้ไปไสพ่อใหญ่เราก็บ่อยากให้วิไลนั่งอยู่เรือนซื่อๆพ่อใหญ่เราก็ย้านเฮาแบบเซ็งยามเฮาเบื่อหรือว่าพ่อใหญ่เราก็อยากให้เฮามีความรู้มีประสบการณ์ในการพูดภาษามีประสบการณ์ในการ สื่อสารหรือว่ามีประสบการณ์ในการเรียนเนาะค่ะเนาะมายามใดพ่อใหญ่ก็ถีบดากเขา <laughs> โรงเรียนมายามใดพ่อใหญ่ก็เตะอันนั้นเตะเขาโกปุ๊บมาฮอดก็ถ้าบ่เที่ยวเอาถ้าพาเที่ยวก็ไปเที่ยวถ้าบ่ไปเที่ยวพ่อใหญ่ก็เตะเข้าโกโลดโกโรงเรียน <laughs> พี่น้องคะมายามใดพ่อใหญ่ก็เตะดากเข้าโรงเรียนจังซี่เนาะค่ะพี่น้องคะก็เลยกลายเป็นว่าเรียนไปเรียนมาเรียนไปเรียนมาซ้ำๆๆพอนี้มาถึงจุดนี้จุดนี้จุดนี้เนาะค่ะพี่น้องคะที่วิไลเว้าให้ฟังล่ะค่ะพี่น้องเนาะ หนึ่งเรื่องมีวุฒิมันก็ดีเนาะค่ะเนาะได้วุฒิมันก็ดีอย่างหนึ่งมันก็บ่เป็นตามวุฒิของเขาตามที่เขากำหนด เพราะว่าวิไลเปรียบเทียบด้วยว่าบางคนรู้จักกัน1ปีหรือบางคนรู้จักแค่กันอาทิตย์เดียวเขาก็มีโอกาสมีเขามีได้รับโอกาสจากคนที่เขาคบเนาะค่ะเนาะอยู่กันแต่งงานกันเขาก็เฮ็ดวีซ่าแต่งงานบินตามผัวมาอยู่ประเทศบ้านผัวเนาะค่ะเนาะแล้วก็เฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่กันจน 14-15 ปีประมาณนั้นเนาะพี่น้องค่ะแต่อีหยองนี่มันบ่ได้มีผัวค่ะพี่น้องค่ะเขาเป็นผัวแต่ในภาคปฏิบัติแต่เขา <laughs> บ่ได้เป็นผัวในพฤตินัย <laughs> เขาเป็นผัวแต่ในภาคปฏิบัติแต่เขาไม่ได้เป็นผัวในพฤตินัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะแม่นบ่วิไลเว้าถูกบ่เนาะพฤตินัยวิไลปฏิบัติเนาะบ่ได้อยู่พฤตินัย <laughs> ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะเรื่องของเรื่องเนาะค่ะเนาะวิไลก็มาบอกก็มากล่าวไปหนึ่ง ที่พ่อใหญ่ดันด้นหรือว่าพ่อใหญ่สนับสนุนพ่อใหญ่ผลักดันอยู่ซุมื้อนี้ก็คือว่าเราจะไม่แต่งงานกันพี่น้องคะเราจะยังไม่ได้แต่งงานกันหรืออนาคตเรายังไม่รู้อีก5ปี10ปีหรือจนเฒ่าตายจากกันนี่จักสิได้แต่งบ่แต่งเราก็ยังไม่รู้นะคะพี่น้องคะอนาคตไม่มีใครรู้แต่ตอนนี้เรามองกันว่าเรายังไม่ได้แต่งกันเนาะพี่น้องคะพ่อใหญ่ก็เลยจะผลักดันแบบว่าจะทำยังใดเหตุจังใดเพื่อที่จะให้วิไลได้อยู่ประเทศนี้นี่โดยที่ยังไม่ต้องแต่งงานเนาะค่ะพี่น้องคะมันก็มีอยู่แค่ว่าหนึ่งถ้าวิไลเรียนแล้วก็วิไลสามารถอยู่เราก็อยู่ในประมาณที่แบบว่าคุณมีงานมีการทำอยู่ประเทศนี้คุณไม่เป็นภาระสำหรับประเทศนี้คุณมีงานมีการทำแล้วคุณสามารถอยู่ประเทศนี้ได้นั่นล่ะค่ะก็คล้ายๆแบบว่าวีซ่าเฮ็ดงานนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะเข้าใจบ่จ้า <laughs> อันบ่แม่นเกี่ยวกับว่าอันต้องเอาวุธเอาหยังมาอ้างมาเว้ามาอวดบ่แม่นบ่แม่นพี่น้องคะสิ่งที่วิไลกับพ่อใหญ่เฮ็ดก็คือสิ่งที่ว่าตอนนี้วิไลกับพ่อใหญ่บ่ทันได้สามารถแต่งงานกันได้เนาะพี่น้องคะเขาสิเอาวิไลจริงบ่จริงเขาสิถิ่มวิไลตอนใดวิไลก็บ่ฮู้อนาคตอนาคตเราไม่มีใครรู้เฮาบ่ฮู้ว่ามื้อนี้เป็นจั่งใด มื้ออื่นเป็นจั่งใดหลังจากเว้าตอนนี้ไป1ชั่วโมงวิไลสิท้องเสียขี้แตกบ่หลังจากเว้าจากตอนนี้วิไลจะนั่งตาเหลือกตาค้างหรือบ่ <laughs> เขาบ่มีไผฮู้เนาะค่ะพี่น้องไม่มีใครรู้อนาคตในวันข้างหน้าเราทำวันนี้เราทำวันนี้แล้วก็ของเวลาถัดไปให้ดีที่สุดพรุ่งนี้เราไม่รู้ว่าเราจะเป็นอย่างไรเนาะค่ะพี่น้องวิไลก็เว้าในประมาณรวมๆคือเอาง่ายๆวิไลก็บอกแล้ววิไลก็บอกบ่แม่นบ่บอกเด้วิไลบอกดูว่าวิไลยังบ่ได้แต่งงานมันยากหลายสิ่งหลายอย่างเนาะพี่น้องคะคือว่า โอกาสแต่ละคนมันต่างกันโอกาสของวิไลนั่นยังบ่ทันได้สามารถได้แต่งได้ ผู้เพิ่นเป็นเมียฝรั่งแต่ละประเทศแต่ละคนหลายๆประเทศเนาะค่ะพี่น้องค่ะทั่วโลกเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นฮู้จักกันมื้อเดียวเพิ่นก็แต่งได้ฮู้จักกันเป็น10-20 ปีเพิ่นก็บ่แต่งก็มีเนาะค่ะเนาะการอยู่ร่วมกันมีหลายอย่างแต่งกับไม่แต่งมันก็มีหลายหลายหลากหลายนะคะพี่น้องค่ะของวิไลนี่วิไลก็บอกแล้วนั่นแหละคือมันก็มีหลายจำนวนของวีซ่าแล้วมันก็มีหลายจำนวนของสิ่งที่สิจะเฮ็ด หนึ่งถ้าสามารถว่าพ่อใหญ่กับวิไลวิไลสามารถอยู่ประเทศนี้ได้ หรือคนที่เขาเฮ็ด เขาไป เรียนอยู่บ้านเฮาแล้วเขาสอบเนาะค่ะพี่น้องคะหรือว่าเขาสอบอยู่เกอเทน่ะ หนึ่งมันก็มีทั้งสอบเพื่อมาติดตามสอบให้ได้ A1 เพื่อติดตามสามีมาอยู่กับสามีที่ประเทศของสามีสองสอบให้ได้ B1 เพื่อจะมาทำงานทำการร้านอาหารมั่งร้านตรงนี้มั่งเนาะพูดที่เขามีอาชีพในการทำงานหรือว่าหนึ่งเพื่อที่จะมาเรียนภาษาหรือว่ามาอยู่เรียนภาษาให้ได้ให้เก่งกับภาษาหรือว่าพวกเด็กเล็กเด็กน้อยหรือว่าพวกที่พ่อแม่พอมีฐานะส่งลูกส่งเรียนอยากให้ลูกเรียนอยากให้ลูกเก่งภาษานั้นอยากให้ลูกเก่งภาษานี่ก็ส่งลูกไปประเทศนั้นๆเพื่อเรียนภาษาหรือว่าอีกหนึ่งกับพวกนักศึกษามหาวิทยาลัยเพื่อมาเรียนเอาปริญญาประมาณนั้นเนาะพี่น้องคะแต่ของวิไลนี่บ่ได้เอาปริญญาดอกค่ะขอให้ได้ผัว <laughs> ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะวิไลก็เว้าประมาณนั้นเนาะวิไลยกตัวอย่างและอีกอย่างหนึ่งก็ความคิดของใครความคิดของมันเนาะค่ะเนาะ วิถีชีวิตใครวิถีชีวิตมัน สิเอานาง A ไป เข้ากับชีวิตนาง B สิเอานาง C ไปเข้าชีวิตกับนาง R สิเอา นาง Z ไปเข้าชีวิตกับนาง Y มันก็บ่คือกันเนาะค่ะพี่น้องคะมันแต่ละเหตุการณ์แต่ละเรื่องราวแต่ละชีวิตมันบ่คือกันเนาะค่ะเนาะสิว่าโอ้นางอัน นาง V นาง L นาง G นาง S นี่เฮ็ดวีซ่านี่มาโอ้โอเคโอเคว่าซั่นว่านาง M นาง F นาง U นางU นี่ไปจังซี่เนี่ยมันก็คนละ คนละกรณีเนาะค่ะเนาะของเพิ่นกรณีเพิ่นกับเพิ่นแต่งงานติดตามสามีมาอยู่กับสามีเป็น10 20 ปีเพิ่นเรียนเพิ่นผ่านอันนั้นก็เรื่องของเพิ่นเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะบัดนี้ก็ของวิไลมันก็เป็นของวิไลมันเป็นแบบนี้ว่าคนแต่ละคนมันจะให้เหมือนกันไม่ได้หรือแต่ละสถานที่จะให้เหมือนกันเลยมันก็ ถ้าฉันมี10หน้าอย่างทศกัณฐ์ <laughs> 10หน้านั้นฉันจะยิ้มให้เธอ10 นิ้ว10 ปากฝากคำพร่ำเพ้อ นั่นแหละค่ะพี่น้องคะ Impossible เนาะค่ะคือเพลงของเงินเพิ่นนี่แหละค่ะ <laughs> คือวง Impossible เพิ่นร้องนี่แหละค่ะพี่น้องคะบ่ได้หยังมื้อนี้ไม่มีสาระหยังหรอกค่ะวิไลก็แค่มาเว้ามาบอกถึงว่ากรณีของวิไลกับของแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะวิไลมาวิไลบ่ได้แต่งวิไลไม่ได้มีวีซ่าติดตามสามีเนาะค่ะเนาะแล้วก็วิไลก็ ทำซุมื้อพ่อใหญ่เฮ็ดซุมื้อนี่ก็เพื่อที่จะว่าเพื่อเราจะได้วีซ่าในการทำงานหรือว่าเพื่อเราจะมีงานทำเพื่อเราจะได้ทำงานแล้วเราก็จะไปปรับเปลี่ยนวีซ่าเป็นวีซ่าการทำงานเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิไลก็บอกเรามันหลายมีหลายวีซ่ามีหลายสิ่งมีหลายอย่างเนาะค่ะมีหลายกรณีเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ละคนมันไม่เหมือนกันค่ะเนาะชีวิตไผชีวิตมันเนาะค่ะพี่น้องค่ะชีวิตใครชีวิตมันกรณีใครของกรณีมันการมาแต่ละคนมันไม่เหมือนกันการเดินทางของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะค่ะเนาะพ้อกันใหม่เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอนางเขียนจดหมายพี่น้องค่ะวิไลเขียน เป็น10 20 30วรรคเพื่อให้มันขึ้นจำหนึ่ง จดหมายเป็นทางการกับหนึ่งจดหมายบ่เป็นทางการต้องจำให้มันขึ้นใจต้องเขียนให้ออกเพราะว่าเฮาสะกดบ่ค่อยเก่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาอย่าเว้าหลายใหญ่ห่างคลิปมันสิโดนเนาะค่ะเนาะ